ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์ปกติวันที่ 10 นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 6 นะ สายลูดนะคะ ให้ลูด 5 วิน 7 8 9 0 จับมัด 6 5 นะคะ ตัวเจาะเจาะให้ 50 89 6 7 นะ 6 7 9 5 9 8 วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 5 นะคะ และถ้าใครสนใจสมัครช่อง YouTube ได้เลยนะคะ กดสมัครไปที่ลิงก์นะ จะได้ดูเป็น 1 เดือนนะคะ ก็มีราคาบอก แต่ถ้าใครสมัครไม่เป็นให้ทัก ID Line มาเลยนะคะ ID Line ตัวนี้นะคะ UUUI2424 นะคะ ก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ ตื่นมาให้เฮงให้รวยให้ปังๆกันนะคะ สวัสดี